มาถึงสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่บอกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะเป็นคนจากข่าวนะคะซึ่งมีการนำเสนอข่าวพี่มิตรเขาใกล้ตัวเรามาเหลือเกินแล้วมิจฉาชีพเนี่ยมิจจี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนกลยุทธ์กรรมวิธีเนี่ยได้แยบยลหลากหลายมากขึ้น ล่าสุดก็คือว่าใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบหลอกให้แบบสนิทใช่ไหม
อืม ครับ
โรแมนซ์สแกม
อาๆ
ถูกไหมแล้วก็
เนี่ยๆๆเห็นไหม
เนี่ย ไปหลอกคุณแม่ของอัยการดาว
อ
อืม
ที่เป็นข่าวเป็นคราวแล้วก็สูญเงินไปถึง
า
700,000 กว่าบาท
ครับ
วันนี้อัยการบอกว่าขอมา
อืม
พูดเพื่อที่จะมาย้ำมาเตือนให้ทุกๆคนระวังไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะ
ครับ
ครับ
จะเป็นยังไงขอต้อนรับอัยการดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ับ
อัยการนะคะสละเวลามาบอกเราเรื่องราวนี้เนาะมาเตือนภัยกันนะอัยการขาคราวนี้ต้องให้อัยการ อธิบายแล้วแหละว่าโรแมนซ์สแกมเนี่ยมันเป็นยังไงคะเห็นบอกว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับมาต
เหมือนมาจีบใช่ไหมคีรับ
สนิทมาแบบสร้างความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม
ก็คือมันเริ่มจากที่คุณแม่มี Facebook อยู่
ค่ะ
เขาก็จะเป็นชายหนุ่มรูปหล่อโปรไฟล์ดีจากต่างประเทศอ่ะเข้ามาขอเพิ่มเพื่อนคุณแม่เมื่อปลายเดือนเมษาพอขอเพิ่มเพื่อนปุ๊บคุณแม่ก็รับเป็นเพื่อน
อ่าฮะ
อืม
เขาก็ชวนคุยจากข้อความที่เราอ่านก็คือก็มีการให้กำลังใจพอให้กำลังใจถึงระดับหนึ่งเขาก็ชวนคุณแม่คุยทาง WhatsApp อย่าตกใจก็เราก็งงว่าคุณแม่เราก็
ก็ไป
สมัคร WhatsApp
นั่นน่ะสิ
เหรอครับไปโหลด WhatsApp มาคุยกับเขา
คุยกับเขา ถูกค่ะ
โอ้โฮ
อืม
ก็คือเป็นการคุยต่อที่ WhatsApp ทีนี้พอคุยในระหว่างคุยอ่ะเขาก็พยายามใช้กลอุบายว่าคุณช่างดีกับผม ผมจะพยายามส่งของที่ระลึก เป็นที่ระลึกของความรักให้แก่คุณ
อื ม
คุณแม่ก็ไม่เอาคือคุยเหมือนหญิงสาว
แฮร์รี่
ใช่ค่ะคุณแม่ก็ไม่อยากบอกว่าไม่อยากต้องการอะไรแล้วในชีวิตนี้ขอได้คุยกับคุณเราก็มีความสุขแล้ว
ใช่ให้มีเพื่อนคุยอะเนาะ
ค่ะแต่เขาก็คือกลอุบายของเขาคือขอเพื่อจะส่งพัสดุขอเลขที่อยู่ไปรษณีย์เพื่อจะดำเนินการ เป็นกลอุบายต่อไปคุณแม่ก็ยอมสุดท้ายก็ยอมส่งที่อยู่ให้แต่ก็บอกว่าเอาแค่เสื้อผ้าชิ้นธรรมดาอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอแล
ผู้ชายก้็บอกเดี๋ยวจัดให้พอจัดให้ภาพที่ออกมาคือเป็นลักษณะเป็นนาฬิกาโทรศัพท์มือถือของมีค่า
ว
อืม
คุณแม่ก็บอกโอ้โหดีใจมากซาบซึ้งใจ
ที่
ไม่เคย
เธอรู้สึกดีกับฉันถึงขนาดให้ของมีค่าอย่างนี้กับฉัน
ใช่ใช่ ถูก ถูก แล้วก็พอสักพักก็คืออ่ะผู้ชายก็นึกขึ้นมาได้ที่รักครับผมลืมไปว่าถ้าพัสดุไปถึงเนี่ยมันจะต้องมีค่าธรรมเนียม
เอาแล้ว
นี่แหละ
20,000
มุกเดิมมุกเดิม
มาแล้ว
มุก
มุกเดิม
คุณแม่ก็20,000ใช่เหรอไม่เป็นไรเพื่อความรัก
เพื่อรับของที่เธออุตส่าห์ส่งมามันเป็นของมีค่า
ซื้อให้
ถูก
ค่าธรรมเนียมมันย่อมสูงอันนี้คิดได้
แต่เพื่อ
ต้อง
เพื่อคุณแฮร์รี่เขาคุณแม่ก็ยอมพอคุณแม่โอนให้เสร็จก็คือโอนแล้วก็รอรับพัสดุ
ครับ
สักพักก็จะ
มาไหม
มีพัสดุเข้ามาบอกว่าอ้าวพัสดุมาถึงแล้วนะครับคิดค่าธรรมเนียม20,000มาอีกช่องหนึ่งค่ะเป็น WhatsApp เหมือนกันยิงเข้ามาพร้อมกันสอดรับกัน
เออ ฮะ
อ๋
อ๋
อีกฝ่ายอ๋อผมเป็นพนักงานพัสดุ
อ
อ
ไปรษณีย์บริษัทนี้นะครับ
นี่เหมือนทำเป็นแก๊ง
มาดามครับมีพัสดุอันมีค่ามาถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย
เอ
มาดามครับ
เขาเรียกมาดามค่ะเขาเรียกมาดามคุณแม่ก็รีบเอาเลขบัญชีมาเลยค่ะเพราะเขาบอกว่าต้องส่งทางบัญชีคุณแม่ก็สงสัยว่าทำไมบัญชีเป็นบุคคลธรรมดาคือมาดามอย่าคือก็อย่าไปสงสัยคุณช่วยโอนมาพอโอนเสร็จปุ๊บก็บอกแฮร์รี่ก็คุยกันสอดรับว่าส่งแล้วสักพักก็คือเขาค่อยๆเพิ่มว่ามีค่าน้ำหนักมันเกินนะครับก็ให้จ่ายค่าน้ำหนักอีก
อ
โอ้โห
50,000พอคุณแม่เรามีกำลังจ่ายเขาค่อยๆเรียกเป็น step step แล้วก็ค่าเปิดทางให้ตำรวจก็คืองง
ครับ
ฮะ
ทำไมต้องเปิดทาง
เออ
แล้วก็
เออ
มันค่อยๆเริ่มสักพักก็ค่าเก็บพัสดุแล้วปรากฏว่าข้างในนี่มีเงินมีมูลค่าโอ้โหมีเงิน20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ผมจะนำมาใช้เริ่มชีวิตกับ แฮร์รี่บอกว่าจะใช้
แฮร์รี่มันมีโอนนะแฮร์รี่ไม่โอนมาแฮร์รี่เอาเงินก้อนส่งมาทางไปรษณีย์เหรอ
ใช่ค่ะ คุณแม่บอกว่าก็โอนมาก่อนก็ได้เดี๋ยวหักได้
ใช่จริง
เออ
คุณแม่ก็พยายามถามว่าแฮร์รี่บอกว่า
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมอยู่ในนั้นแล้วที่รักผมจะมาเริ่มต้นชีวิตคุณ
อืม
คือมันไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ขายฝันมากเลย
ครับ
ครับ
สุดท้ายก็เลยหมดไป 760,000
โอ้โหแล้วคุณแม่เริ่มเอ๊ะตอนไหนอะคะ
คุณแม่เริ่มเอ๊ะตอนเงินหมดก่อนละค่ะพอเงินหมดก็บอกว่าทำถูกหลอกหรือเปล่าบอกว่าเขาไม่หยุดพอให้อันนี้ก็ให้เพิ่มเป็นให้เพิ่มอีกคุณแม่ต่อรองจาก 800,000 คุณแม่ต่อแล้วนะคะต่อ
เออ เออเป็นแสนเป็นแสนเป็นแสนอ๋อ
800,000 ต่อกับบริษัทพัสดุ
ครับ
ค่ะค่ะ
ไปรษณีย์ ว่ามันเยอะไปค่าเก็บพัสดุเนี่ย 800,000ก็ขอลดก็มีการต่อรองพอเขาดูว่าเรามีเงินเท่าไหร่
เออ เออเออเออ
อ่ะงั้น 200,000ก็ได้มาดาม
อ๋อ
พอจ่ายไปเสร็จเขาก็บอกไม่ได้หรอกนะมาดาม 200,000สรุปว่าที่คุณจ่ายมาผมจะโดนไล่ออกมาดามต้องจ่ายผมคือทำนองนี้ค่ะก็
อ้าว
อ่า
จ่ายไปคุณแม่เริ่มเอ๊ะเพราะว่าพอไม่มีแล้วก็เริ่ม ยืมเงินค่ะยืมเงินคือคุณ
ครับ
มายืมที่อัยการได้ไหมฮะ
แม่เอา ไม่กล้ายืมกับเราค่ะ
อ๋อแล้วเขาไปยืมใครฮะ
<laughs>
คุณแม่เอาทองไปจำนำ
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยคือคุณแม่เอาทองไปจำนำสมบัติที่มีไปจำนำเพื่อเอาเงินเพราะว่าไปปิดคือเงินหมดเนี่ยคุณแม่ปิดบัญชีประจำเลยค่ะปิดบัญชีประจำ
เหรอครับ?
300,000 แล้วก็เอาทองไม่พออีกเขาบอกไม่พอก็เอาทองไปจำนำแล้วคุณแม่มีบัตรเครดิตรูดจนเต็มวงเงินค่ะดิฉันก็เพิ่งไปชำระหนี้ให้คุณแม่มาค่ะ
เออ อ๋อ
ทั้งหมดก็คือ700,000
อัยการ
กว่าบาทนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันเป็นเอาจริงๆนะมันเหมือนละครที่แบบว่า เราจะดูตัวเราจะลุ้นไปกับตัวละครว่าอย่าโอนอย่าแต่นี่มันคือชีวิตจริงไงอัยการ
ใช่ คือคุณแม่จะไม่โอนเขาบอกว่าถ้าไม่ทำตามนี้เราแจ้งตำรวจเขาจะฆ่าตัวตาย
เขาขู่
อืม
แฮร์รี่จะฆ่าตัวตายกินยาพิษ
โอ้โฮ
คือถ้าเราอ่านแล้ว
กินยาพิษ
Drama มาอีก
ถ้าเราคิด คุณคงจงตายไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
สุดท้ายก็คือหมดไป 760,000
แต่เขาอาศัยช่องการที่แบบว่ารู้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนด้วยแหละ
อืมอืมอืม
นุ้ยว่าแล้วก็คุยกันมาเป็นสักระยะเวลาหนึ่ง
ไม่ถึงเดือนเลยค่ะเร็วมากอะไม่
ฮะ
ทั้งหมดนี่ไม่ถึงเดือนเหรอฮะ
ถึงเดือน คนเรารักกันได้ในเวลา แป๊บหนึ่งก็เพิ่งเคยเจอคือถ้าไม่ได้เคสตัวเองเนี่ยจะไม่เชื่อมันคือเรื่องจริงไป
อัยการ แล้วคุณอัยการพูดกับคุณแม่ยังไงอ่ะ
ก็คือตอนแรกคือพอเรารู้วันที่เกิดเรื่องเนี่ยพอเรารู้ปุ๊บเรารู้เราไปเร็วค่ะเราชาร์จเร็วพอเราชาร์จปุ๊บเราดูปุ๊บเขาก็เริ่มเอ๊ะแล้วแหละว่าเขาพอยืมเงินปุ๊บมีคนมาแจ้งเราปุ๊บเราก็
ครับ
ไปขอดูมือถือพอคุณแม่ให้ดูเราก็ คือต้องรวบรวมหลักฐานคือตอนนั้นทำอะไรไม่ได้ละแม่โดนหลอกต้องเข้าสู่กระบวนการเร็วที่สุด
ครับ อืมอืม
อืม
ต้องฟิสบัญชีของอีก
อ่า
ครับ
ฝ่ายหนึ่งซึ่ง
เออเออเออ
รู้เหตุนะคุณแม่โอนล่าสุดวันที่6ซึ่งรู้เหตุวันที่8พอวันที่8 เนี่ยเราอยู่ที่บ้านตอนเย็นด้วยความที่1โทรไป1441ทีนี้ของคุณแม่เนี่ย
อ๋อ
ทาง1441เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็นบัญชีต้นทางคือต้องเป็น mobile กับ mobile คล้ายๆอย่างนั้นอะ
อ่า
แต่คุณแม่เนี่ยมันมีบัญชีต้นทางคือมี mobile แต่มัน mobile มันหมดค่ะเข้าใจไหมคะมันหมดกระเป๋าอะมันโอนจนหมด
อ๋อมันหมดไปแล้ว
ก็ขายทรัพย์สินทุกอย่างแล้วเอาไปโอนเขาหน้าเคาน์เตอร์
โอนเคาน์เตอร์
คือคนที่มีปัญหานี่คือโอนค่ะต้องขายทุกอย่างพอไปโอนหน้าเคาน์เตอร์เขาบอกว่าคุณไม่มีบัญชีต้นทางเขาไม่รับฟิตให้คือการที่โทรไป1441เนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาโทรไปเป็นอำนาจกฎหมายที่ว่าเขาจะฟิตให้
ครับครับ อ่าใช่ฮะ
72 ชั่วโมงไป
อ่า
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
พอเขาไม่ทำปุ๊บเขาก็ปัดคือไม่ใช่เขาปัดอะขอโทษทีเพียงแต่ว่าเขาก็บอกคุณต้องไปแจ้งความเราไม่รีรอเรารีบไปแจ้งความในคืนนั้นคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ด้วยความที่เราเตรียมข้อมูลพยานทุกอย่างพร้อมแล้วก็เล่าพอไปแจ้งความเพื่อให้พนักงานสอบสวนรับ
ครับ
รับแจ้งความเร็วๆที่สุด
คดีรับเรียบลงระบบคลาม
เอ อ
แล้วตำรวจก็ยังไม่สามารถเราก็เพิ่งรู้ว่าเราแจ้งความแล้วจบตำรวจบอกไม่ได้มันไม่ได้เคส ID ระบบมันลงไม่ได้
อ้าว
คืนนั้นท่านตำรวจกับเราก็นั่งปั้มโทรศัพท์กันโทรหาแบงค์เขาบอกคุณ
อ่า
เขาเรียกพี่อัยการ
คือทำทุกอย่างอ่ะเนาะ
เหนื่อยมาก
ไม่แต่มันต้องรีบเข้าใจป่ะคือทุกอย่างอ่ะ
อ่ะเพราะเงินมันไปแล้วอ่ะ
มันต้องรีบไปอายัดไปบล็อกกับบัญชีนั้นที่เราโอนไปไงอย่างน้อยๆอ่ะ
อืม
คุณต้อง
อืม
มันก็ยังจะได้อะไรมา
มีบัญชีปลายทางทุกบัญชีครบคุณแม่โอนไป3แบงค์อย่างเงี้ยต้องเอาทุกบัญชีทุกแบงค์ไล่เล่า11ครั้งคุณต้องเล่าให้เขาฟังทีละครั้งคุณต้องเล่าทุกแบงค์ทีละแบงค์มันคือความเหนื่อย
อายัดให้ก่อนได้ไหม
ไม่ค่ะไม่คุณไม่ต้องเถียงเขาเพราะว่านี่เถียงอยู่3ชั่วโมงแต่ละแบงค์ซักเสร็จก็ไม่ให้สรุปก็คือไม่ให้ตำรวจบอกว่าผมเป็นตำรวจชื่อนามสกุลยศนี้ก็ไม่ให้ก็มีกว่าจะมาให้มีแบงค์สุดท้ายก็คือค้างอยู่กว่าจะได้คือเป็นนโยบายของเขาค่ะก็อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะคือถ้ามันฟิตเร็วอะค่ะพยานหลักฐานมันจะสด
ใช
ก่ล้องวงจรปิดอะไรอะก็ยังอยู่เวลาใครไปกดเงิน
เวลามา ถงถอนเงิน
เพราะกล้องมันจะทับคือเอกชนเขาไม่ได้ทำเพื่ออาชญากรรมอย่างเราเขาทำเพื่อธุรกิจเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะโดนทับเพราะฉะนั้นเราต้องแข่งกับเวลาต้องเล่าสถานที่เกิดเหตุ
อะฮะ
เออ
ระหว่างวันเวลาเกิดเหตุข้อมูลที่หลอกลวงส่งข้อความมาทางไหนช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชันไหน เราก็ต้องเล่าข้อความจริงว่ายังไงหลอกว่ายังไงแล้วเราหลงเชื่อโอนเงินไปกี่ครั้งกี่หนแต่ละที่สถานที่ต้องไล่
เราเริ่มเล่าใหม่ตั้งแต่ธนาคาร1
เหนื่อยมาก
2 3ใช่ปะเรารวมธนาคาร3ธนาคารแล้วมานั่งฟังทีเดียวได้ไหมอ่ะ
โนค่ะแล้วที่สำคัญคือบางธนาคารถามด้วยว่าคุณเอาเงินนี้มาจากที่ใดมาคือดิฉันจะตอบไป10คำถามเอาเงินมาจากที่ไหน <laughs> คุณเส้นเงินถ้าสมมุติว่าดิฉันไปปล้นเขามาเนี่ยก็คือต้องก็จบแล้ว
อ้าวซวยอีก
แต่เราไล่ได้บอกก็คุณจะเอาตั๋วจำนำดูไหมดิฉันจะให้ดูเลย
คือนุ้ยเข้าใจนะคือธนาคารเขาก็ต้องแบบว่า
เออ
เข้าใจ
กันเขาตัวเขา
เขา
อืมๆๆ
โดนหลอกถูกไหมแต่ว่าเราแค่ให้เขากันเงินเฉยๆไงเราไม่ได้ให้เขาดูดเงินน่ะ
ถูก คือตำรวจบอกว่าผมมันจะส่งบันทึกแจ้งความส่งเมลบางแบงก์ขอเมลแต่บางแบงก์เมลก็ไม่ให้ยังจะให้เรายืนยันอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะคือแล้วแต่มาตรฐาน
อื ม อือๆๆ
แต่อันนี้คือความเหนื่อยของตัวเองเฮ้ยนี่แล้วฉันต้องเล่าเหมือนแบบ10 ครั้งอ่ะ10 10 10 10
อย่างละเอียดด้วย
แต่ต้องอดทนต้องอดทนค่ะคุณไม่มีสิทธิ์ต่อรองค่ะก็ให้
ครับ สุดท้ายเงินยังอยู่ไหมครับ
เงินมันไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะมันไปหมด
นั่นไง
อายัดไม่ทันแล้ว
แล้วเท่าที่ตำรวจบอกไม่มี
ไม่ทันไ
เออ
อยู่มาแล้วเพราะมันพวกนี้มันจะเร็วรีบใช้
ง
ครับ
ใช่เขาก็ต้องรีบถอนไง
เพราะ ถูกค่ะไปหมดแล้วเพียงแต่ว่ามันถ้าเราแจ้งเร็วอ่ะเหมือนกับหลักการทั่วไปเขาโอนแต่ว่าการโอนของเขามันจะมันไม่เส้นมันไม่10 เส้นอ่ะ
ครับ
นึกออกไหมคะคือหลักของอาชญากรทุกคนอ่ะมันก็รีบไปมัน
แหว
ถ้ามันยาวเหมือนเรานินทาถ้านินทา100 คนมันก็หนึ่งอันนี้มัน 2-3 คนมันก็เขาบอกว่าตำรวจบอกว่ามันเร็วอัยการแจ้งเร็วรวบรวมพยานหลักฐานเร็วเขาก็บอกว่ามันค่อนข้างสด
ครับ
ก็ได้เปรียบกว่าในแง่คือก็ต้องมีความรู้อ่ะมันก็สงสารชาว
อืม
เห็นไหมล่ะ
บ้าน
ครับ
แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ไปไหนแล้วครับตอนนี้
อยู่ในแอป WhatsApp ไหมคะ
<chuckles> หายไปเลยไหมครับ
แฮร์รี่ก็ยังอยู่นะคะยังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ค่ะ
ฮะ
ยังอยู่ค่ะ
แล้วยังคุยกับคุณแม่ไหมคะ
ไม่ได้คุยแล้วค่ะเพราะว่าเราเอาซิมคุณแม่ออกเพราะว่าส่งตรวจนะคะ
อ๋อ
เราแคปหน้าจอเราต้องส่งพยานหลักฐานทั้งหมดคุณแม่คุย150 หน้าหมายถึงแคปออกมาเป็น150
โอ้โฮ
หน้าเซ็นทุกแผ่น แล้วก็ส่งตรวจก็คือส่งพยานหลักฐานเราก็ต้องนั่งไล่เล่าเหตุการณ์ให้มันสอดรับกันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อีกช่องหนึ่ง
ครับ
คือแค่เอกสารก็ปึก2ปึก
ครับ
แล้วก็ต้องไล่ทีละ step ทีละแบงค์ทีละบัญชีทีละเงิน
อื
แล้วอีปลายทางนี่เรา
สรุป
ม
พอจะรู้ไหมครับว่ามันมาจากประเทศไหนอะไรยังไง
คือตำรวจเขาบอกว่าก็คือถ้าประสานอย่างทาง Facebook หรือทางอันนี้เขาก็ต้องประสานไปทางเหมือน Data ต่างประเทศส่งเมลมาโอ้โหซึ่ง
ใช่ใช่
โอ้
แบบว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่ง่ายๆเลย
เรื่องง่ายเลย
อืมๆ
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายค่ะ
ในการที่จะไปหาบางทีเป็นแอคหลุมหรือเปล่า
ครับ
แต่ Facebook เขาก็บอกว่าทุกเคสเขาก็ให้ความร่วมมือเต็มที่อยู่
ก็
อืม
แล้ว
ครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ป้องกันดีที่สุด
แล้วสรุปตอนนี้คดีคืบหน้ายังไงอะคะอัยการ
เข้าใจค่ะก็ตามเราก็พยายามเพราะว่าตำรวจอย่างที่บอกเขาก็มีงานของเขาเยอะ
ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยอะ
<laughs> คือถ้าเราเป็นงานของเราเราตามพอเป็นเขาปุ๊บเราก็แบบว่าเขาเห็นหน้าเราเขาก็สยองเหมือนกันเราก็แบบว่า
อา
เราก็ต้องปล่อยเพราะว่าน้องหมวดน้อยอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจอยู่
น้องคนน้อย
ครับครับ
น้องหมวดน้อย
ครับ
<laughs> คือชั้นผู้น้อยจะงานเยอะหน่อย
เนี่ย คือพอโทรไปปุ๊บก็คือเป็นที่รับฟังแล้วนะ
อืม
เออ
ครับ
เออ
อย่างเงี้ย
ป้องกันดีที่สุดค่ะดิฉันเพิ่งเรียนรู้จากตรงนี้แหละ
ครับ
อืม
เมสเซจทุกอันเพราะว่าเราคุณแม่โดนคดีแรกนี่คดีที่2ก็เลยไปเปิดบัญชีประจำอันนี้ไปก่อนอันนี้คดีที่2แต่ว่าคดีแรกไม่เยอะนิดหน่อยโทรมาเราก็เลยปิดเป็นบัญชีประจำสรุปคุณแม่
ฮะ อ๋อ
คุณแม่แข็งแรงคุณแม่ก็ไปปิดบัญชีค่ะแล้วก็เอาเงินมาปิดค่ะเอาเงินมาแล้วสรุปก็คือตอนนี้เหลือ10,000
โอ้
กว่าบาทแล้วมิจฉาชีพไม่ต้องยุ่งกับคุณแม่ดิฉันนะ
ไม่มีตังค์แล้ว
วิธีการก็คือแนะนำก็คือคุณต้องมี message ลูกๆอ่ะต้องเอา message ที่คุณแม่โอนจากแบงก์ไว้กับตัวเอง
ให้มันลิงก์กับ
เวลาเงินเข้าเงินออกมันจะปุรุงปุรุงปุรุง
ลิงก์มือถือเรา
ถูกค่ะ แล้วบัญชีประจำอ่ะอย่างนี้มันมีความละเอียดอ่อนอยู่ๆถ้าเกิดอย่างคุณนุ้ยอาจจะคุณแม่รวยอย่างเงี้ยเธอเอาเงินอะไรฉันไปแต่ถ้าหนูก็รวยอยู่แล้วคุณแม่ก็ให้วิธีว่าคุณแม่เอาบัญชีไปเก็บไว้แต่ว่าเวลาเซ็นเบิกต้องเซ็นคู่กำกับ
ใช่ อ่ะฮะ คู่กัน
อ่
ถูกแต่ให้เขาเก็
อ๋อ
า
บสมุด
อ่ะ
ทองเทิงที่มีต้องเอากุญแจ2 อันแบบพิเศษล็อก ไม่คุณแม่เปิดเอาไปหมดตอนนี้ที่ดิฉันไม่มีมรดกแล้วนะหมด
โอ้
ที่คุณพ่อเสียชีวิตคือไปกับคุณแม่หมดเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรค่ะขอให้คุณแม่ยังอยู่ค่ะ
อ๋อเอ็นดู
ที่ใช่แล้วก็ชีวิตไม่สิ้นเราก็ดิ้นกันไปเนอะอัยการดาวเนอะ
ก็ใช้หนี้ไปค่อยๆทยอยแต่โรงรับจำนำก็ปล่อยไปแล้ว
ไป
แต่ใดๆอ่ะ
ไปกับแฮร์รี่แล้ว เออ
ก็คือ นุ้ยเข้าใจอัยการดาวเลยเข้าใจป่าว่าฝั่งคดีอ่ะเราก็ทำกันแบบสุดฤทธิ์เนอะ
เออ
ฝั่งจิตใจคุณแม่
อืม
ฝั่งจิตใจคุณแม่ก็คือคุณแม่เสียดายเงิน คือถามว่าเขายังเสียดายไหมเขาทุกคนจะบอกว่าได้เงินคืนคือเรารู้มันไม่ได้เงินคืนหรอกแม่อย่าไปฝันอย่าไปละเมอมันไม่ได้มันไปแล้วแค่ได้ตัวอาชญากรมาลงโทษก็
อืม
ใช่แล้ว
พอแล้ว
อืม
ไม่ให้เขาไปก่อเหตุแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถามว่าคุณแม่อายุขนาดนี้จะ80กว่าจะขึ้นศาลกว่าจะฟ้องกว่าจะฟ้องไม่ฟ้องหรืออะไรอีก 3-4 ปีคดีอ่ะแล้วคุณแม่จะอยู่เราก็เป็นผู้ละมอบอำนาจก็คือขึ้นแทนเลยก็คือประกาศไปเลยว่าคุณแม่ตายฉันยังอยู่
อืม เออเออ
ต้องรอตายคู่อ่ะเพราะว่าเราจะตามเรื่องแล้วเงินอ่ะ
เออ
อ๋อ
คุณเราถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินแล้วแต่สถานการณ์นะคะบางคนเนี่ยพอจ่ายแล้วจบจ่ายแล้วเคลียร์เซ็นไม่ยอมอ่ะมันก็รอเพราะโทษมันไม่ได้หนักก็ไปเรื่อยๆแต่อย่างดิฉันแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะคือคุณ
ครับ ครับ
ต้องเอา
เราต้องเด็ดขาด
อ่
คนร้าย
เอามาแล้วจ่ายเงินคุณก็ไปวางศาลแต่ว่าฉันจะเอาดำเนินคดีเอาให้จนถึงศาลอุทธรณ์ฎีกาใ
า
อื
ห้คุณได้รู้ว่าครอบครัวลำบากมันเป็นยังไง
มอืม
จริง
คุณจะได้หลาบจำ
คือที่อัยการดาวพูดมานะคือเอาจริงๆนะไม่อยากเจอเลยอ่ะแล้วแบบถ้ามิดดูอยู่นะคือแบบเฮ้ยเธอเห็นป่าว่านอกจากฉันจะเสียเงินแล้วอ่ะฉันเสียเวลาแล้วฉันแบบคือมันทุกอย่างเลยอ่ะของชีวิตอ่ะแล้วมันเป็นเงินก้อนด้วยอย่างเงี้ย มันไม่ควรทำแบบนี้กันเลยอ่ะ
ก็ให้มิตรรู้ไว้ว่าถ้าจับไม่ได้ก็แล้วไปถ้าจะจับได้อะคุณจะได้รู้ความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องลูกเมียคุณนะเวลาส่งคุณขึ้นศาลหรือคุณถูกฟ้องหรือเกาะประกันตัวเนี่ยคุณจะได้รู้ว่ามันไม่ได้ทุกข์คนเดียวมันทุกข์ทั้งครอบครัวอยากจะให้สัมผัสบรรยากาศนี้บ้างนะคะ
อืม
โอ้ย
หนูฝากความหวังไว้ที่อัยการดาวเลยนะคะ
เออ
เอาให้มันสะสมฮะ
ถูก
ฝากเลยนะคะ
เห็นด้วยฮะ
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่
เพราะว่าอย่างที่แน่นอนเวลาเราเห็นข่าวอ่ะคือก็มีผู้สูงอายุโดนมิจฉาชีพอย่างเงี้ยบางครั้งคือเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตแล้วหายไปอย่างเงี้ยต่อไปจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
อันนี้ยังดีที่แบบว่า
ต้องเห็นคุณแม่ร้องแบบขอร้องเขาอะขอได้โปรดแล้วคุณแม่แก่แล้วไม่หิวข้าวจะเป็นลมเขาไม่ได้สนใจนะในเมสเซจอะเขาไม่ได้สนใจว่าต้องเอาเงินไปโอนคุณผู้หญิงต้องขู่ตลอดคุณแม่แก่แล้วแบบขอร้องขอบคุณนะที่ขยายเวลาให้ซึ่งเฮ้ยมันคืออะไรอะ
อืม
พอมันอ่านแล้วมันก็ของขึ้นนะคะ
ครับ
นะคะ แล้วตอนนี้เราก็เริ่ม
อืม
สุมไฟให้อัยการเพิ่มขึ้น
โดยคุณนุ้ยนี่เองไม่ได้มีใครห้ามใคร
ฉันไม่ห้ามอยู่แล้วฉันเป็นคนเรียกร้องความยุติธรรม
ดีแล้วดีแล้วฮะ
เออ
เนาะมันความยุติธรรมมันต้องบังเกิด
ครับ
ถูกไหม เราจะได้ช่วยประชาชนตาดำๆคนอื่นด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้
ครับ
ส่งกำลังใจให้อัยการดาวและกราบขอบคุณอัยการดาวด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ให้กำลัง
มากคร
ค่ะ
ใจคุณแม่ด้วยนะครับ
ับ